สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะสวัสดีพี่น้องนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขา1นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ Corolla Altis 1.6G นะคะปี 2014-2015 นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถนะคะโฉมนี้นะคะผ่อนสบายๆเพียงเดือนละนะคะ 6,000 7,000 บาทต่อเดือนนะคะรับชมคลิปนี้เลยนะคะรถวันนี้เนี่ยราคาถูกๆสภาพดีๆนะคะเข้าไม้ท่านแล้วนะคะ1คันนะคะบอกเลยว่าโฉมนี้ตอนนี้นะค่อนข้างหายากเลยนะสภาพดีๆเดิมๆนะคะวันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ1คันเลยคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเรานะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะเอมมี่ก็มาทำการรีวิวนะคะให้ลูกค้าได้รับชมก่อนเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่ารถของเรานะคะมาไวไปไวมากๆเลยนะคะคันเมื่อวานรีวิวไปแค่ไม่ถึงครึ่งวันตอนนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครที่ชอบคันนี้นะคะอย่าลังเลในการจองนะหากชอบนะคะไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสดีๆนะคะจะพลาดโอกาสได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะคะเดี๋ยวเอมี่นะคะพาลูกค้านะคะมารับชมตัวรถรอบคันกันเลยดีกว่านะคะตอนนี้นะด้านในเนี่ยได้เริ่มทำการนะคะทำสปาเบาะปรับสภาพด้านในแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวพาชมกันเลยนะคะสดๆกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียม3ชั้นนะคะก็ชั้นบนนะคะโครเมียมเนี่ยคาดยาวตลอดหน้ารถเลยค่อนข้างสวยงามนะคะส่วนไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะกระจังหน้าด้านล่างนะคะกระจังหน้าด้านล่างเป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวสีรถนะคะค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียว นะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาใครชอบรุ่นนี้ชอบคันนี้นะคะทักหาเอมมี่โทรหาเอมมี่ได้เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าใครต้องการรถนะคะเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีผ่อนสบาย 6-7 พันนะคะรีบเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะเป็นรถสีน้ำตาลนะคะเป็นรถสีน้ำตาลนะสีนี้นะคะหายากพอสมควรนะคะที่สำคัญเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสีนี้นะคะเป็นสีพิเศษนะเป็นสีพิเศษเลยนะคะใครชอบรถสีนี้ดูแลรักษาง่ายติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะนะคะส่วนคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะล้อแม็กอลลอยโรงงานนะสภาพแม็กค่อนข้างดีเลยค่ะ สภาพแม็กค่อนข้างดีเลยนะคะพร้อมยางนะคะพร้อมยางนะคะปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขายางปี 2021 เลยนะคะทั้ง 4 เส้นเลยได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะจ๊ะ สวยงามนะคะคันนี้บอกเลยว่าโดยรวมแล้วคือสวยงามจริงๆนะคะน่าใช้งานนะคะผ่อนสบายๆต่างจังหวัดออกรถได้ง่ายๆนะคะเมื่อวานลูกค้าเอมมี่นะคะจองมาจากเชียงใหม่เลยนะคะบอกเลยว่ามั่นใจได้เลยค่ะนะคะที่บริษัทเรานะคะบริษัทเพชรยนต์ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกนะคะมองข้างของตัวรถนะคะทั้งสองฝั่ง นะคะสวยงามจริงๆนะคันนี้สีน้ำตาลนะคะมองบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคะเดี๋ยวพาชมด้านใน บอกก่อนนะคะว่าด้านในนี้ตอนนี้ก็คือเบาะเนี่ยเราได้ทำการส่งทำสปาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าเบาะสภาพดีพอสมควรนะคะสปาให้ด้านในเนี่ยใหม่ยิ่งขึ้นดูดีมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะคุณลูกค้าขาเรากล้าให้ลูกค้าดูรถของเรานะคะสภาพสดๆเลยนะจ๊ะเข้าใหม่เลยนะมั่นใจได้เลยว่าไม่มีตัดต่อจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะคุณลูกค้านะคะ คันนี้นะคะก็พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะของเดิมโรงงานนะคะ3ก้านนะคะมี multifunction นะจ๊ะมี multifunction นะคะคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่นะคะ 205,000 โลนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะคันนี้นะราคายังไม่มาแต่เอมมี่คาดเดาไว้เลยว่าประมาณ 380,000 บาทไม่เกินนี้แน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานะคะประมาณ 380,000 บาทนะจ๊ะใครดูคลิปนี้อยู่นะคะชอบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น FM นะคะใส่แผ่น CD ได้นะคะเสียบ AUX USB ได้หมดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาแล้วก็แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะเกียร์ออโต้นะคะ ช่องนะคะเสียบที่จุดบุหรี่ค่ะ นะคะเบรกมือนะคะที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะจ๊ะแล้วก็ที่วางแขนนะที่พักแขนเก็บสัมภาระนะจ๊ะ สภาพโดยรวมคือดีนะอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะก็นี่เลยใช้งานได้หมดนะจ๊ะที่เปิดฝากระโปรงหลังที่เปิดน้ำมันนะคะแล้วก็นี่เลยจ้ะเป็นที่เปิด ฝากระโปรงหน้านะคะกระจกมองข้างนะคะพับเก็บไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวให้ชมเครื่องเสียงกัน เป็นไงคะได้ยินหรือเปล่าเอ่ย เพลงนะคะฟังเพราะนะคะ เพลงเพราะแอร์เย็นนะคะส่วนประตูฝั่งคนขับนะคะคุณลูกค้าขาสภาพโดยรวมคือดีมากๆเลยนะจ๊ะไม่มีร่องรอยต่อการใช้งานหนักแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คอนโซลด้านในนะคะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีเบจค่อนข้างสวยงามเลยนะคะพร้อมลายไม้สีน้ำตาลนะคะพร้อมลายไม้สีน้ำตาลนะคะด้านหน้าสวยงามเลยจ้าคุณลูกค้าขานะคะ นี่เลยจ้านะจ๊ะก็ด้านหลังนะจ๊ะที่นั่งผู้โดยสารนะคะก็นี่เลยเดี๋ยวให้ชมเบาะพิงนะคะก็ให้ดูเบาะนี่คือเบาะเข้าใหม่นะสภาพดีเลยนะจ๊ะเบาะที่นั่งตอนนี้เราทำการอบนะคะเก็บงานนะคะทำสปานะคะฆ่าเชื้อต่างๆบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนค่ะนะคะใครจองก่อนได้ก่อนแน่นอนนะคะคุณลูกค้าขาตอนนี้มีเข้ามา1คันแล้วนะคะสเปค 1.6G นะคะใช้น้ำมันล้วนนะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายไม่เคยเป็นแก๊สมาก่อนค่ะนะคะเดี๋ยวพาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อเลยนะจ๊ะ ที่เก็บสัมภาระผู้โดยสารด้านหลังของ Toyota Altis นะบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะกว้างขวางกันเลยนะจ๊ะนี่ค่ะร่องรอยไม่มีการติดแก๊สแน่นอนรับประกัน 100% นะคะลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์ได้เลยค่ะทั่วประเทศนะคะ ยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงนะคะเรามีมาให้ครบเลยนะคะของมาจากศูนย์หมดเลยทุกชิ้นส่วนนะคะของมากับตัวรถออกจากศูนย์หมดเลยทุกชิ้นส่วนแน่นอนจ้า นี่เลยจ้ะนะจ๊ะหัวน็อตต่างๆเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะไม่เคยนะคะไม่เคยถูกแกะถูกถอดนะคะนี่ค่ะนะคะให้ชมกันเลยชัดๆนะคะว่าน็อตสภาพดีแน่นอนนะไม่เคยมีร่องรอยถูกการ แกะแงะไขนะคะเม็ดอาร์คต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมโรงงานทุกจุดค่ะ นะคะให้ชมกันเลย นะสวยหรือเปล่านะสวยหรือเปล่าสวยแน่นอนจ้าคุณลูกค้าขานะคะใครไม่สบายใจนะคะสามารถเอาช่างผู้ชำนาญการนะคะมาตรวจเช็คสภาพรถได้เลยนะจ๊ะที่บริษัทเพชรยนต์ลูกค้าต่างจังหวัดไม่สบายใจนะคะก็สามารถเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยจากทั่วประเทศรับประกันนะคะว่าไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีกรอไม่มีกลับแน่นอนนะคะ นะคะส่วนไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED นะคะเป็นไฟท้ายไฟเบรก LED นะคะพร้อมคิ้วโครเมียมนะคะด้านหลังนะขนาดใหญ่ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามนะคะรูปทรงเนี่ยรับกับทาง รูปรถรูปโฉมรถมากๆเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะนี่เลยจ้ะนะคะสติ๊ก R ตัวอักษรนะคะโครเมียมแท้นะ Corolla Altis นะคะสเปค 1.6G นะคะคุณลูกค้าขาใครชอบคันนี้นะคะมาหาเอมมี่ได้เลยนะจ๊ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย68แยก1ค่ะนะคะเดี๋ยวขอปรับแสงก่อนนะแดดด้านนอกค่อนข้างแรงเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะรองรับ E20 9195 นะคะ ยางปี 2021 นะคะทั้ง4เส้นเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะยางปี 2021 ทั้ง4เส้นเลยตัวนี้ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะออกรถนะ ออกรถ0 บาทได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขานะคะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะตัวนี้นะ สวยงามนะคะคันนี้สวยงามนะคะคุณลูกค้าขาสวยงามเลยนะคะ นี่เลยจ้ะนะจ๊ะเป็น Dual นะคะ VVTi นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ 1,600 cc นะคะสภาพเครื่องโดยรวมดีมากๆเลยนี่ฟังเสียงเครื่องนะคะเครื่องแน่นไม่หลวมนะคะ โอ้โหสวยงามจริงๆเลยนะคะแต้มสีโรงงานนะคะแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบทุกจุด รอยน็อตนะคะฝากระโปรงไม่เคยถูกการแกะแงะไขไม่เคยถูกการถอดเลย นะคะคานนะคะเดิมไหมเอ่ยให้ลูกค้าชมเอาเองนะคะ เดิมหรือเปล่านะคะเดิมแท้แน่นอนจ้านะจ้านี่เลยนะ เม็ดอาร์คนะคะรอยซีลต่างๆทุกอย่างแต้มสีโรงงานยังอยู่ยงคงกระภาพเดิมเลยนะจ๊ะโอ้แต้มสีอยู่ครบทุกจุดจริงๆคุณลูกค้าค่ะคันนี้สวยสวยเลยนะคะสวยจริงๆนะสวยงามนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเอมมี่จะอธิบายอะไรมากเลยนะให้ตัวรถเนี่ยมันขายตัวมันเองนะคะว่าสภาพสวยไหมนะคะดีหรือเปล่าแผ่นกันความร้อนโรงงานค่ะคุณลูกค้าขาของเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะสติกเกอร์ตามอกยังคงสภาพเดิมนะคะออกจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ 100% ค่ะคุณลูกค้าขา นะคะใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็ยังไม่มั่นใจนะคะลอง search คำว่าเพชรยนต์ทาง ผ่านสื่อโซเชียลทั้งหมดได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าเพชรยนต์ชื่อนี้รับประกันแน่นอนค่ะ นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบนะคะ Toyota Corolla Altis คันที่เอมี่รีวิวไปคันนี้นะคะสเปค 1.6G ปี 2014-2015 ราคาเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะไม่เกินประมาณ 380,000 บาทนะคะ ราคาก็ไม่เกินนี้แน่นอนค่ะคุณลูกค้าขาติดต่อมาหาเอมี่ได้เลยนะคะจองออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาอย่าเสียดายเงินจองนะคะเพียงเพราะว่าคุณลูกค้ายังตัดสินใจแบบไอ้นี่นะคะบอกเลยว่ารถของเรามาไวไปไวแน่นอนชอบก็จองเลยค่ะนะคะมีคันเดียวนะคะผ่อน 6-7 พันนะคะคุณลูกค้าขาใครที่สนใจติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่เตรียมเอกสารแล้วก็นั่งรออยู่ที่บ้านสวยๆแล้วหล่อไปเลยนะคะเรามี Marketing Finance เซ็นฟรีทั่วประเทศนะคะอนุมัติไม่ว่างสะดวกมารับรถนะคะเรามีบริการส่งรถสไลด์คุณลูกค้านะคะถึงที่เลยนะคะถึงที่หมายเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะ Toyota Altis 1.6G นะคะคันนี้เลขไมล์วิ่ง 200,000 โลนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะบอกเลยว่าไมล์ 200,000 โลไม่สามารถทำอะไรกับ Toyota Altis ได้แน่นอนค่ะนะคะแท็กซี่บางคันนะคะไมล์วิ่งเป็นล้านเลยนะติดแก๊สด้วยไม่พังนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้ทนจริงๆการดูแล maintenance ถูกแล้วก็ทั่วถึงแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบคันนี้นะคะก็ติดต่อหาเอมี่ได้เลยนะคะที่ลิงก์ ID Line ด้านล่างใต้คลิปนะคะเบอร์เอมี่ก็ใส่ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะโอเคฝากบริษัทหน่อยนะคะตอนนี้นะคะเพชรยนต์ของเรานะคะมี2สาขานะคะสาขา1ที่รีวิวอยู่ตอนนี้นะคะเป็นสาขา เสรีไทย68นะคะขี่เข้ามาในซอยหมู่บ้านพนาสนเลยนะคะแยกแรกก็จะเจอเพชรยนต์เลยนะคะส่วนสาขา2นะคะไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงเสรีไทยซอย95นะคะติดริมถนนใหญ่เลยนะคะอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดคอมเมนต์กดทักกดโทรเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะปรึกษาฟรีทุกท่านเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ